ส่องเบียร์แฟนรุ่นน้องโอ๋ภัคจีรา สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปส่องคุณเบียร์แฟนรุ่นน้องของแม่โอ๋ภัคจีรากันค่ะ เบียร์สรณัฐเป็นแฟนของแม่โอ๋ภัคจีราค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดา เป็นอดีตอาจารย์สอนกฎหมายที่มอแม่ฟ้าหลวง หลังจากที่แม่โอ๋นะคะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ กับหนุ่มรุ่นน้องอย่างเบียร์สรณัฐที่ตอนนี้นะคะ ไม่ติดว่าจะเรียกสถานะหัวใจว่าอะไร และก็เรียกได้เลยว่าแฟนกันค่ะ ศึกษาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้หวานอะไรกันมากมายค่ะ แต่อยู่ในโหมดของความเป็นผู้ใหญ่และโมเมนต์ของแฟนกันเท่านั้น ช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นคุณเบียร์นะคะ มาร่วมงานปาร์ตี้กับแก๊งของพี่โอกันอยู่บ่อยๆค่ะ และใน IG ของเบียร์นะคะ ก็แอบคลั่งรักเบาๆค่ะ มีรูปภาพถ่ายคู่กับแม่โอ ให้ได้เห็นมุมหวานๆอยู่เป็นประจำค่ะ คุณเบียร์สรณัฐนะคะ อดีตเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มแม่ฟ้าหลวง ดีกรีเนี่ยบอกเลยว่าไม่เบาค่ะ จบปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นเนี่ยก็ได้รับทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่ประเทศจีน และต่อมาด้วยกับการทำอาชีพเป็นอาจารย์สอนประจำคณะนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ปัจจุบันนะคะ คุณเบียร์เนี่ยเป็นทนายความที่สุดหล่อและเป็นหวานใจของแม่โอ๋ภัคจีรานั่นเองค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset